ดุงอุงอิงอุงอิงเพียงอุงอิงอุงอิงจักดุงดุงดิงอุงอิงอุงอิงเพียงอุงอิงจักดุงจักดิงอุงอิงอุงอิงอุงอิงจักดุงดุงอิงอุงอิงอุงอิงเพียงอุงอิงจักดุงโอนไหมแม่อุงอิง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 จักดุงอุงพิมพ์มาอุงอิงอุงอิงโอ้
ไม่มีออเดอร์เดียว
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องกลับ ออเดอร์เดียวไม่มีคนซื้อเลย เลิก
ออเดอร์เดียวออเดอร์เดียว
ออเดอร์เดียวเดียวเดียว
หน้าแดงแล้ว
มาแล้วคุณจันทรา
มาแล้วมาแล้ว
ไปถามได้ไปจะเป็นยังต้องให้ไปห้องไปไปถามเนี่ย
คุณจันทามาแล้ว
มูเจ้าพิมพ์มูเจ้าซื้อแล้วก็แล้วจะเป็นยังต้องให้ไปห้อง มือแรกก็สิร้องเพลงเลยดิไปถามเนี่ย
ตายตายตายลูกเจ้าหัวบ่ขึ้น
คอยเลยศูนย์ก่อน เบิร์ดอีลีเลยวะ ครบออเดอร์แล้วเนาะ ครบออเดอร์คืออะไรพี่น้องครับคือจะอะไรตัวแต่ขายออกได้ประมาณแปดตัว
มีคุณน้ำอ้อยมาอีก เอ เอ สี่เจ็ดศู
เย้
นย์
พ่อโจท่องคาถาใหม่จังหวะสามชา
คือปกติทีมงานเท่าแก่น้อยเรามาห้าร้อยตัวแต่ตอนนี้คือขายไปแค่แปดตัว นะครับก็ถือว่าขอบคุณออเดอร์ทั้งแปดนะครับถ้าไปพูดให้ใครฟังว่าโอ้โหแบบพูดถึงพรีเซนเตอร์หรืออะไรสดแบบพ่อโจอุ้งอิงแล้วขายได้กี่ตัวโอ้แปดตัวอย่างนี้ ปิดแต่เพิ่นซื้อคอยยุติ
ของพ่อนนท์ตัวหนึ่ง
ปิดแต่เพิ่นจ้างอุ้งอิงยุติผมถามเลย บ่มีดอกบ่มีดอกแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจ้างเขาอีกบ่ อีหลี แล้วก็แบบสินค้าอะไรอื่นไม่มาแล้ว
หนาว่าโจแดงไปแล้ว
ขนาด เท่าแก่น้อยอ่ะเตรียมตัวมาห้าเลยตัวขายได้แปดตัวคิดดูดิ
ตาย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 
บอกหลังจบไลฟ์ใน
กลับบ้าน
ในนี้ยังยังซื้อได้นะคะ
อ๋อยังยังยังเหมือนเดิม
ยังได้
อ่าพิเศษให้
สำหรับคนที่มาดูย้อนหลัง
จบไลฟ์จบไลฟ์พิเศษ
พิเศษให้ให้พิเศษ
อ่าให้พิเศษ
TikTok ยังเปิดตะกร้าให้สำหรับ
ใช
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง
่
อ๋อ อ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่มาทีหลังเนาะแบบว่าคือท่านแบบแบบมาไม่ทันเนาะแบบมาดูย้อนหลังได้ก็พิมพ์มาหรืออะไรก็ยังได้เหมือน
ใช่ค่ะ
TikTok
เดิม
ยังได้เหมือนเดิมยังได้เหมือน
ได้
ใช่ยังได้
เดิม
เราดังกว่านี้อีกเพิ่นบอก
เหมือนเดิม ครับไม่พอไม่มีเสียงแล้ว โอเค
เดี๋ยวทวนของรางวัลให้หน่อยค่ะว่าโอกาสเป็นยังไงบ้าง
ยังได้เหมือนเดิม
อ๋อส่วนของรางวัลนะครับก็คือแบบว่ามันมีการเพิ่มบัตรเป็นนะครับพอนี่ฮะอันนี้หนังคือขอให้แจกตอนหนังพ่อโจออกเนาะ
บอกว่าคุณ คุณโทนี่ซื้อใน TikTok ยี่สิบสองลัง
เก็บไว้ใช้ได้ ของหนังพ่อโจเข้าเมื่อไหร่
โอ้
เดือนพฤศจิกายน
ยี่สิบสองลัง
พฤศจิกา
ลุงโทนี่
เอาหนังพ่อโจนี่แหละ
ใช่ซื้อใน
ได้
TikTok ยี่สิบสองลัง
ส่งส่งมันตั๋วมันเก็บไว้ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะพี่ตั๋วหนัง
วาย
ของของของใหม่
ของใหม่ปีถึงสิ้นปีเลย
ถึงสิ้นปีก็หนังพ่อ
เออด้วยสิ้นปีอ่ะ
ใช
โจออกเดือนพฤศจิกายน่ไง
อ่า
ใช่ได้
ใช่ร้อยใบร้อยตั๋วนะ
รอดูหนังพ่อโจได้เลย
ใช่รอรอดูหนังพ่อโจได้เลย
ลุ้น
ได้เลยด้วย
ใช่ใช่ใช่คือไม่ได้ทุกคนนะอันนี้รอรุ้นนะ ใช่
กี่รางวัลลอง
เพอ
ใช่
แต่ว่าในไลฟ์เนี่ยให้เยอะมาก
เอาพูด
พิเศษ
เอาพูดเลย แจกอะไรบ้าง
แจกอะไรบ้าง
อย่าทำหน้าเบ๊ๆอย่างนั้นสิเอาแล้วก็วันนี้กี่กี่อัน เอ่อ power bank แจกกี่อัน
Power bank จ้ะ
ตอนแรกว่าจะแจก ยี่สิบอัน
ค่ะ
ก็เพิ่มมาอีกสามสิบเป็นเท่าไหร่
ค่ะ ห้าสิบค่ะ
โอ้เก่งมาก
แต่ว่าจะจะซื้อใส่อีกสิบค่ะ
พอแล้ว โอเค
ไอ้ก่อนลงไลฟ์ให้พ่อโจกับน้องหญิงฝากผลงานได้นะคะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนเรานะครับผู้ที่สนับสนุนพ่อโจกับองค์อิง
ข้าวแก่น้อย
นะครับเท่าแก่น้อยครับสาหร่าย
อะไรก็อร่อย ถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อ
ต้องเท่าแก่น้อย
ย
แอนสาหร่ายจากเกาหลีนะจ๊ะเท่าแก่น้อยนะครับขอบคุณสำหรับผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังในวันนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการอุดหนุนทุกการสนับสนุนเราด้วยนะครับวันหน้าก็ให้มันเยอะกว่าแปดตัวเลยนะเพราะว่ามันเหลืออีกตั้งสี่ร้อย เก้าสิบสองตัวถ้ามีโอกาสข้างหน้าเราจะมาขายให้มันหมด
อย่า
จ้ะรอบหน้ากดดันมากเลยครับอีกสี่ร้อยเก้าสิบสองตัวขอบคุณทุกกำลังใจครับไปแล้วนะครับมือแรกพอกันอยู่บ้านโคกกลางตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อย่าลืมเข้ากลุ่มพร้อมนะครับเข้ากลุ่มด้วยสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับอ่า
เย้
บายบายถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อย ดุกดิกดุกดิกจักดุกดุกดิกดุก
ว้าว
ลงเลย
ตายตายตายพ่อคอยนาเดียวใจขาดเนี่ย
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไง
พี่พี่ทีมงานเบื้องหลัง
มันต้องมีทีมงานมาช่วยสักคนอ่ะ
นี่นะ
แต่ว่าไม่งั้นต้องเปลี่ยนเป็นตาหน้าต้องเป็น
เป็นไลฟ์
TikTok น้อง
ไลฟ์ TikTok
ใช่ไลฟ์ TikTok น้อง
เพราะส่วนมาก
เพราะว่าทุกคนมันติดแล้วไง
ไปเพราะว่าส่วนมากคนจะไปตามที่ TikTok น้องใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าไปไลฟ์ TikTok น้อง
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทำจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเบิ้งคือกันจ้า
ป้าเขาสิไปซ้อมนะมันจะประทันนี่มันจะดี นี่
เขาต้องเปลี่ยนชุดเนาะ
เปลี่ยนค่ะ
พ่อจูถ่ายละก่อน
ก็บ่เปลี่ยนหรอกคนใส่ชุดนี้ขึ้นทานรถ
เพลงได้ละบ่
เออบอเลย
อันนี้ลง
เออเออ
บออยู่
ลงลงได้เลยนะคะ
บอ
เดี๋ยวขออนุญาต
ลงได้ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไป
เดี๋ยวจะไป
ถอดไมค์ก่อนลูก ให้พี่เขาถอดไวเลสให้ก่อน
โอ้ย
พี่เขาขอถ่ายรูป
ได้จ้ะ
ไหนถ่ายรูปตอนใส่ชุดก่อนเดี๋ยวน้องจะเปลี่ยนชุด
ที่จริงแล้วมีคุณย่าชอบน้องมากแต่ว่ารออยู่ข้างนอก
อ๋อ พี่หมอนอิงถ่ายให้ไหม
ได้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 ครับ
สองช่องทางอ่ะเราสามารถแบบไปไป TikTok ทั้งสมมติ channel เถ้าแก่น้อยด้วยแล้ว channel น้องด้วยอย่างเงี้ยได้ปะ ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบเฟซบุ๊กกับ
เรียบร้อยค่ะ
TikTok
เดี๋ยวหนูหนู
ได้ค่ะ
ไป TikTok พร้อมกันสองช่องพร้อมกันสองช่องเนี่ยได้ใช่ปะคะ
หนึ่งสองแช่อ่ะกล้องหน้าเลยลูก
น่ารักมากนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ได้พอกันนะจ๊ะ
ได้จ้ะเออ
เชิญค่ะเชิญ
ถอด
ถอดไม้นะคะเชิบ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  เป็นไหนมวนบ่
แกล้งว่าโจ
เดี๋ยวเราครั้งแรกเราเดี๋ยวเราเรียนรู้
เราได้แกล้งพ่อโจสนุกมากเลย อ่ะ
จับมือรับโชค
อยากได้โชคด้วย
เดี๋ยวพวงมาลัยไปคล้อง
เชิญแล้วจ้าพี่น้องจ้า
น้องอิง ถ่ายรูปกับคุณย่า
ถ่ายรูปกับคุณย่าเนี่ยจ้า
หนึ่งสองแช่หนึ่งสองแช่
เข้าเข้าไปเลยพี่เข้าเข้าไปเลยให้เต้ยก่อนก็ได้
หนึ่งสองแช่เขาบอกว่าจับ จับมือกับน้องอิงจะได้โชค
ใช่ใช่เข้าเข้าไปก่อนเลยพี่แต่ไม่ทัน น้องน้องรีบไปทำไอ้นี่ต่อ น้องรีบไปซ้อมเพลงต่อ
ได้โชคเด้อ อ่ะหนึ่งสอง
เธอเธอถ่ายพี่หน่อย ถ่ายพี่หน่อยเครื่องเธอถ่ายเลยก็ได้
ถ่าย
รักรัก
แล้วค่อยนี่ให้
หนึ่งได้ค่ะ ยาวอ่ะหนึ่งสอง แชะ หนึ่งสองแชะ
ได้ขับรถมาเองเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเต้ยขับมามอเตอร์ไซค์
พี่จะไปดูเด้อ
ไปไหม ถ้าไป
ไป
จะไปไงจะไป
ไปเหรอ
มาแล้วจ้า